สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เพจ London Pure Oyster มีวิธีการสังเกตมุกแท้และมุกเทียมให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วิธีแรกที่คนแนะนำกันมาก็คือให้ลูกค้านำไข่มุก2เม็ดมาถูกัน มันจะฝืดๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้า อันนี้คือมุกแท้จากทางร้านค่ะ มุกแท้เลยนะลูกค้านะ อันนี้แม่ค้าเจาะไว้แล้ว มันจะฝืดๆส่วนนี้เป็นมุกเทียมค่ะ ความรู้สึกมันจะต่างกันนะลูกค้า มุกเทียมเนี่ยลื่น ลื่นมากเลย มุกเทียมนี้ทางร้านมีไว้เจาะเครื่องประดับเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ส่วนนี้เป็นมุกแท้ที่แม่ค้าทำแล้ว ค่อนข้างสวยมากค่ะ มุกแท้ อันนี้เป็นมุกแท้อโกย่า มุกแท้นำเข้าเป็นมุกสีนะลูกค้านะ ประเทศไทยนี่มีนำเข้ามาไม่กี่เจ้านะคะคุณลูกค้า ลูกค้าสามารถจองเปิด ลุ้นสีหอยมุกหน้าเพจได้เลยนะลูกค้านะ วิธีที่2ลูกค้าสามารถนำมุกมาเผาไฟค่ะ ถ้าเป็นมุกแท้นะลูกค้านะ มุกแท้มันจะไม่ไหม้ ไม่ไหม้ในที่นี้หมายถึงคือไม่ละลายค่ะคุณลูกค้า มุกแท้เนี่ย ทำจาก เปลือกหอย เปลือกดิน เปลือกทรายที่หอยมันสร้างขึ้นมานะลูกค้านะ มันจะไม่ละลายเห็นไหมลูกค้า อุ๊ย อาจจะแตก แต่คือไม่ละลายเห็นไหมข้างในเป็นมุกแท้ ไฟดับละ เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตจุดไฟใหม่นะ อันนี้คือมุกแท้นะจ๊ะ แม่ค้าขอบอกนิดนึงเห็นไหมลูกค้า มันจะเป็นเปลือกข้างนอกของหอยมุก แล้วก็เป็นเกล็ดข้างใน เกล็ดของเปลือกหอยนะคะ อันนี้คือเนื้อของมุกแท้ วิธีมุกสังเกตมุกแท้จะเป็นอย่างนี้เลยลูกค้าเห็นไหมวิ้งวิ้งวับเลย เป็นมุกแท้แน่นอนส่วนมุกเทียมเป็นยังไงลูกค้าดูนะ มุกเทียมที่แม่ค้ามาถือเมื่อกี้ที่ถูๆกันแล้วลื่น มุกเทียม ความรู้สึกต่างกันมากลูกค้าดูนะ ดูดีๆ เห็นไหม อันนี้คือมุกเทียม ติดไฟ มุกเทียมจะติดไฟนะลูกค้านะ เห็นไหม ติดไฟแบบนี้เลย แล้วละลายด้วยลูกค้า ละลายอย่างนี้เลย ลูกค้าดูนะ เห็นไหมคะ มุกละลาย มันเป็นพลาสติกค่ะ แม่ค้าบอกวิธีเลย มุกเทียมคือพลาสติกนะลูกค้านะ คือพลาสติก เห็นไหมติดไฟ แม่ค้าขออนุญาตใส่นิดนี้ ส่วนมุกแท้ ลูกค้าดูข้างใน เห็นไหม เปลือกข้างนอกคือสี มุกแท้โกย่านี่จะมีเปลือกข้างนอกอย่างนี้เลย แล้วพอทุบนะ ลูกค้ามันมีอีกวิธีหนึ่งในการสังเกตมุกแท้นะ คือลูกค้าต้องทุบ แม่ค้าจะตำให้ดู เห็นไหม มันจะแตกเป็นเศษๆอย่างนี้เลย อันนี้คือมุกแท้ค่ะคุณลูกค้า มุกแท้แน่นอน นี่ ส่วนมุกเทียมเดี๋ยวแม่ค้าจะตำให้ดู มันวิธีง่ายๆเลยลูกค้าจริงๆมุกเทียมเดี๋ยวนี้ มันก็จะเป็นพลาสติกวิธีการ ดูง่ายมากมันจะลื่นๆเวลามาถูกันความรู้สึกมันต่างกันเลยมุกแท้มันจะสากๆเวลาถูกันไม่ลื่นมากแต่มุกเทียมนี่คือลื่นปืดเลยนะลูกค้านะ มุกแท้ตำแล้วออกมาจะเป็นเศษอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้า อันนี้คือเปลือกชั้นที่น้องหอยสร้างเอาไว้นะ มุกแท้โกย่านี่คือน้องหอยสร้างเสร็จปุ๊บ ข้างนอกเปลือกข้างนอกเขาจะฉีดสีเข้าไป นี่คือวิธีการเลี้ยงของต่างประเทศนะ เรามาดู ถ้าแม่ค้าตำมุกเทียมจะเป็นยังไงลูกค้าดูดีๆนะ ไม่แตกค่ะเห็นไหมมุกเทียมไม่แตก มุกเทียมจะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่ามุกแท้ลูกค้าแต่เผาไฟแล้วละลายเพราะมันเป็นพลาสติก เนี่ยตำเท่าไหร่ก็ไม่แตก ตำเท่าไหร่ก็ไม่แตกนี่คือมุกเทียมลูกค้าดูเห็นปะตำเท่าไหร่ก็ไม่แตก ตำเท่าไหร่ก็ไม่แตกนะคะ ถ้าเป็นมุกแท้ ลูกค้าดูนะ มุกแท้เราเป็นสีๆอย่างนี้นะ นี่คือมุกแท้ แม่ค้าไม่กล้าตำมุกแท้ที่เป็นกลมๆอย่างนี้นะ เสียดายอะราคาเม็ดหนึ่งมันหลายร้อยนะลูกค้านะ ขอเป็นทรงนี้นะคะ ดูนะ ลูกค้าสามารถซื้อไปตำเองก็ได้นะคะแม่ค้าเสียดายแม่ค้าสงสารน้องมุก ดูนะจ๊ะอันนี้เป็นมุกสีชมพูมุกอโกย่าทรงอื่นนะทรงดอก ไม่ใช่ทรงกลมนะคะ เห็นไหมแตก นี่คือมุกแท้นะลูกค้านะ มุกแท้ที่มีสีเคลือบอยู่ข้างนอก คือเขาจะฉีดสีเคลือบข้างนอกเอาไว้ อันนี้คือเป็นวิธีการเลี้ยงของต่างประเทศ มีการเลี้ยงมานานแล้วนะ หลายปีแล้วนะลูกค้านะ เมืองไทยนี่จะเป็นแค่ไม่กี่สีเท่านั้นลูกค้านะ เมืองไทยจะมีแค่สีขาว สีครีม แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีออก เทาๆนะลูกค้านะ อันนี้ของต่างประเทศมีทั้งหมด25 ถึง 70 กว่าสีแล้วนะลูกค้านะ ลูกค้าคนไหนสนใจ จอง หอยมุกได้ทางร้านนะคะ แล้วก็หรือใครมีมุกแล้วสามารถสั่งทำเครื่องประดับสวยๆแบบนี้กับแม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ขอบพระคุณมากเลยวันนี้ที่ติดตามชมจนจบนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ